Nu ska vi äta.
Ja.
Men först ska vi säga hej. สวัสดีค่ะ
Ja.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราไปเก็บผักมากันนะคะทุกคนนี่ผักชีล้อมฝรั่งผักชีล้อมสวีเดนนะ นี่เลยนะคะเห็นไหมเต็มจานเลย <laughs> เราจะมากินกับ ตำแตงนะทุกคน ผมจะมากินให้ดูเลยผักชีล้อมเนี่ยว่า กินได้จริงๆแล้วก็มีไก่น่องไก่อบแล้วก็มีลาบหมูทุเบียชอบมากเลยลาบหมู เขานั่งข้างๆนะเขาไม่อยากเขาขอไม่เข้ากล้อง <laughs> โอเค varsågod
Ja, tack.
Ska du få smaka Kirskål också?
Mm.
Mm.
Äter man dem som de är? Jag trodde man skulle göra något med dem. Ja.
Ja, man kan också woka.
Mm.
Ja. Jag hörde พี่เล็กheter hon då, andra tjejen som har
Mm.
YouTube-kanal också. Hon sa hon wokar dem då. Ja. Och så gurka har vi.
Det tycker jag om.
แตงกวา Och så ผักชีล้อมนะทุกคนหมอจะชิมผักชีล้อมนี่เลย มาให้แชนชิมด้วย Ta lite sallad och smaka det med ลาบหมู
Mm.
Jaha, där har du smakat det.
Mm. Tycker jag om.
Ja.
Jag bara ta.
Vill du ha gurka? เอาผักชีล้อมไหมลูก Kirskål. Ingen kirskålนะ Inte smaka bara. Klia näsa.
Det är så på lite.
นะ กินลาบหมูกับผักชีล้อม ลาบหมูสับ ชิมก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆนะ นี่ผักชีล้อมนะทุกคน Passar bra till ลาบหมู
Mm.
ค่ะ Kirskål. Visst då.
Ja.
Jag tycker det. อร่อยทุกคน เนี่ย Kirskål นะคะผักชีล้อมเนี่ยเอามากินกับลาบหมูอร่อยนะ แล้ว kyckling dinนะ
Mm.
Ta ett då det om du vill. Glömde bort fläkten ja.
Mm.
Ja. Nu är vi sen.
Nu vart den tyst.
อร่อยไหมคะ
Hallå, kapp.
อร่อยไหมคะลูก อร่อยเนาะ
Mm.
Smakar bra.
Mm.
Mm.
Vad gott.
Mm.
Alltihopa.
Det gick att äta.
Ja.
อันนี้ตำแตงอะ ไม่มีมะละกอแล้วก็ไม่มีแครอท วันนี้กินตำแตง อร่อยอร่อย เอาน่องไก่ดีกว่า น่องนี้ กินน่องไก่กับตำแตงนะ เราจะกินกับผักชีล้อมด้วย นี่ เอามาเป็นกำเลย
Mm. Vad gott.
Tycker du?
Ja.
Ja.
Nu skulle jag inte äta det.
Vad som är gott?
Alltihopa.
Alltihopa.
Mm.
Ja, men nej, huvudsaken är den här. Vad tycker du om den här då? รสชาติมันเป็นยังไง
Jo,
ลองอธิบายหน่อย
det var bra den.
รสชาติดี Bra.
Mm.
Mm. Ja, men hur det smaken alltså påminner om någonting eller?
Nej, det vet jag inte.
Jag vet inte.
Jag har svårt att känna.
<laughs> Svårt att känna.
Ja.
Mm.
Starkt.
Vart nästa?
Ja, vi tar det där kanske.
Mm. Så. Ja, det är ganska gott den här.
Ja.
Jag ska göra en smoothie åt dig sen.
Nej.
<laughs> หมวยบอกหมวยจะทำสมูทตี้ให้เขากินอันนี้เขาบอก <laughs> ไม่สมูทตี้ดีกว่า ทำสมูทตี้คงไม่อร่อยนะคะเพราะว่าเขาจะมีรสชาติแบบนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ รสชาติแบบ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนิดนึงอ่ะ
Jag vet inte.
อืม
Tack, tack.
Varsågod.
Gött.
อร่อย
Mm.
มีมือมาขโมยไก่แล้ว โอเค เดี๋ยวขอเวลากินข้าวให้เสร็จก่อนนะคะโอเคมันไงก็เนี่ย ทุกคนถ้าใครอยู่โซนยุโรปนะหัวคิดว่าน่าจะมีนะยุโรปทางเหนือ นะประเทศอะไรอะนอร์เวย์เดนมาร์ก ฟินแลนด์ สวีเดนหรือเปล่าหมวยคิดว่าน่าจะมีนะ แต่ยุโรปกลางหมวยไม่แน่ใจนะคะโอเคยังไงก็ เนี่ยไปลองชิมกันนะคะถ้าใคร หาเก็บแบบนี้ได้นะผักป่าชนิดนี้เนาะมันรสชาติก็มันคล้ายๆกับผักชีล้อมนะหมวยว่าเนาะก็อร่อยดีค่ะกินกับลาบกินกับไอ้ส้มตำ อันนี้คือส้มตำแตงกวานะคะแต่ก็โอเคหมวยว่ามันใช้ได้นะรสชาติเดี๋ยววันหลังหมวยจะเอาลองเอามาผัดไอ้น้ำมันหอยดูนะคะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะแล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Ska inte säga hej då först när du ska bara äta äta.
Mm. Bye bye.
ค่ะยังไงก็เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ